สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชค ช่องสพารวย Channel ครับ มื้อนี้พศกับพาพี่พาน้องมาที่ดอนปู่ตาครับมื้อนี้มีพี่น้องเพิ่นเดินทางมา แก้บ้าแก้บนครับเพิ่นโชคดีครับเพิ่น ปรารถนาเอาไว้สิ่งที่เพิ่นปรารถนาหรือสิ่งที่เพิ่นบนเอาไว้ประสบผลสำเร็จว่าสั่นครับ
ว่าขายที่ได้
ได้มากกว่าล้านว่าสั่นเพิ่นได้ล้านแล้วเพิ่นก็เลยมาครับ มาล่ำถวายปู่ครับก็พอดีแม่นี่ก็มานี่ ก็ได้พศก็เลยมีโอกาสได้คุยกับแม่นี่แม่นี่ก็บอกว่าฝันแล้วเด้อพศว่าสั่น แต่ว่าส่วนว่าสิ แม่นหรือบ่แม่นก็ต้อง แล้วแต่พี่น้องไปพิจารณาเอาครับ แม่นี่บอกว่าให้ไว้เป็นแนวทางเด้อว่าสั่น เอาส่วนสิเป็นจังไดพี่น้องก็มาฟังว่าแม่นี่ฝันว่าจังไดครับ ตามพศมาครับ
มื้อนี้ก็บ่ได้นัดพ่อสอมาบังเอิญ
ครับมันเป็นเหตุบังเอิญได้มาครับมื้อนี้ เอาสวัสดีครับแม่นี่ครับ หลายมือบ่เห็น ฝันไปเนาะครับแม่นี่ครับ
ก็ฝันอยู่จักสิแม่นบ่แม่น
งานบ่แม่นก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเฮากับฝัน
แนวทางเนาะ
ครับเป็นแนวทางครับ
ก็แม่นี่ก็บ่ได้ว่าให้ซื้อเด้อเตี้ย
งาน แบบว่าให้พี่น้องเอาไปเบิ่งบางที่หามันมีโชคเนาะเฮาก็ให้เพิ่นไป
จ้า
พิจารณาเบิ่งจังล่ะแม่นี่ ฝันเมื่อไหร่ครับแม่นี่ฝันแล้วติครับ
ก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เอาฝันสดๆใหม่ๆอ่อนๆตัวนี้
ก็มาก็บ่ได้นัดพ่อสวเนาะก็เพิ่นก็มาพอดีนะ
ครับ
เพราะว่ามาล่ำให้ปู่เมื่อเช้านี่
เป็นเหตุบังเอิญ
ปู่บอกว่าให้เฮ็ด ขันหา ขันแปด เอาขันแปดกับขัน16กับผ้าไก่นะเอาขึ้นทั้งเทิงเด้อ ขันหาไว้ข้างล่างว่าสั่นปู่ว่าดินี่
ขันหาไว้ข้างล่าง
ขันแปดกับขัน16นะกับผ้าไก่นะเอาขึ้นข้างเทิง
ขัน8กับขัน16
กับผ้าไก่หนึ่ง
กับผาหนึ่งไก่หนึ่งไตรเนาะ
จ้า เอาไว้เทิงเทิง
ครับ
ขันหาเอาไว้ข้างล่างว่าสั่นปู่ว่าดินี่ ก็เลยบอก
ขัน 8กับขัน16เอาไว้ทั้งทึ่ง
ขันแปดกับขัน16เอาไว้ทั้งเทิงแล้วผ้าไก่หนึ่งเอาไว้น้ำกันทั้งเทิง ขันหาเอาไว้ข้างล่างปู่ว่านะ
ครับ เอามันก็สิเป็นจังไหนเนี่ยถ้าเป็นเลขมันเป็นตัวเลขอยู่ดินี่ไหมนี่
ก็เลยบอกปู่บอกเลขลูกหลานบอกอยู่ในนั้นลาว่าสั่นปู่ว่าที่นี่
ปูว่าอยู่ในนั้นนะจี
อยู่ในนั้นลาว่าสั่นปู่ว่าน่ะ
เอาคือดีแต่เพิ่นบอกเลขเข้าความตัวนี่
สิบอกเลขตัว
ขัน8
ขันแปดกับขัน16กับผ้าไตรหนึ่งเอาไว้ข้างบน
โอ้แสดงว่า8นี่มาโดดๆตัวนี่แม่นี่ขันฟัน
ก็บ่ฮู้คือกัน
เอา ท่านนั้น หมายความว่าเลขตัวเดียวของแม่นี่ก็เป็น8ตัวหันแม่นี่ แม่นบ่ครับหรือจังไหนที่ในความรู้สึก
แม่น อยู่ในฝันกับฝันว่าได้ไปอาบน้ำผู้เดียวนั่นล่ะ
แม่นี่เลยตีเป็น8คือกันแม่นบ่ครับ
เปียดคือกันแต่ว่าอันนี้ปู่เพิ่นบอกมาก่อนแล้วล่ะ
ปู่บอกก่อนแล้วก่อนที่สิฝันแล้วมันบ่ครับ
ก่อนก็สิมาเฮ็ดให้เพิ่นนี่
ก่อนที่สิมาทำพิธี
แม่น
อ๋อครับครับ
ปู่บอกว่าพา เฮ็ดผ้าไตให้ปู่ในเด้อไตหนึงเอาขึ้นห้านให้ปู่นะ คือขัน8กับขัน16นะกับผ้าไตหนึงเอาขึ้นข้างบน ขันหาไว้ข้างล่างปู่ว่านะ
8ก็คือ8 1 6
ผ้าไตหนึ่ง
ผ่านี่เป็นหยังเนาะผ่านี่เนาะ
ผ้าไตหนึ่งก็มีเลขหนึ่งอยู่หันละ
ไตหนึ่งก็สิเป็นหยังล่ะแม่นี่บัดนี้
ที่ว่ากันผ้าไตหนึ่งก็จะเป็น อันโยหันมันเพิ่นเขียนเลขหนึ่งไว้เนาะจักสิเป็นหยังละ
ครับ แต่ผ่าไตก็มีไตหนึ่ง
มีไตหนึ่งขัน8กับขัน16กับผ้าไตหนึ่งเอาไว้ข้างบน ขันหาไว้ข้างล่าง ปูว่าน่ะ
เอา ขัน เอาแต่16นี่แหละเนาะเอาแต่16กับ 8
ขัน8 กับขัน16น่ะอยู่เทิงๆ กับผ้าไตหนึ่ง
ขันเฮา
พี่น้อง FC เพิ่นสิตีเอาตัว
แต่ว่าที่แน่ๆ16มีแล้วละ
แม่น
หานี่ทั้งล่างที่เพิ่นว่า
ขันหาไว้ข้างล่างปูว่าน่ะ
ขันหาอยู่ทั้งล่างขันหานี่มีขันเดียวก็ต้องเป็น1 5 1 5
ขันหนึ่งเอาไว้ข้างล่างขันหา
แสดงว่า1 5สิมาล่างบ่แต่ว่าบ่เป็นหยังเฮาเขียนไว้ซื่อให้เพิ่นไปตีเอา
แล้วแต่พี่น้อง FC เพิ่นตีเป็นอยู่ดอกเนาะเฮาก็ตีบ่เก่ง
ถ้าไตหนึ่ง ถ้าไตหนึ่งก็มีเลขหนึ่งอยู่แล้วที่บ่แม่นี่
แม่นจ้าแม่น มีเลขหนึ่งบางกล่องยังม่วนไว้บางก็ ผ่าไตหนึ่งก็คือหนึ่งน่ะเนาะ
ถ้าไตหนึ่งก็คือหนึ่ง
ขัน8ขัน16
ขัน8ขัน16เอาไว้บน แสดงว่าบนเป็น16หรือ61 16 61
ก็เลยว่าปู่บอกเรียกลูกหลานบอกอยู่ในนั่นล่ะปู่วางซี่
เพิ่นไว้ในนั่นล่ะจี
อยู่ในนั่นล่ะว่าซั่นปู่ว่า ขัน8กับขัน16เนาะ86 81บ่16ไปบ่
86นำนี่ล่ะเนาะแม่นี่เนาะ 86เพราะมันอยู่ในนี่เด้816นี่มันต้อง
แม่น
มันเป็น816ถ้าเฮาสิตีออกมา 816นี่ ขัน8กับขัน16เด้
ขันหาไว้ข้างล่าง
ขันหาเนี่ยแสดงว่า1หาอยู่ล่าง เอาหลังจากนั้นให้พี่น้องเพิ่นเตียว
แมน
มันเตียวมามันก็จะมี81 81 86
เลยไกลนะพ่อสอ
ไปไปไป ไก่ปูไก่ปูกระดือจักหน่อย
ใช่
81 86
โอ้หลายโพดเตี้ย
มักตัวใดไหมนี่
แต่ว่ากันเพิ่นว่ามาแปดก็สิว่าแปดจักแปดหยังแถวเนาะ
แต่ว่า8นี่มามันบอกเพิ่นมันเพราะเพิ่นบอกเอาคัน8เด้เนาะ
อันขันแปดกับขัน16 หกน่ะไว้ทั้งเทิง คือสิเป็นเลขบนน่ะเนาะ
เลขบนแสดงว่า เอาจังซี่เฮาให้พี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดเอาเนาะ
แม่นเขาเฮ็ดสามตัวไว้เนี่ยแต่เพิ่นสิตีเอา
บนล่างกับเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าปู่บอกว่าคันเพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะ
แม่น เพิ่นสิตีเอาดอกติ
พอเพิ่นสิตีเพิ่นตีแล้วก็น่าจะ เป็นออกมาในรูปนี่ล่ะว่าเพิ่นตัวเลข
แต่ว่าฝันเมื่อคืนไปหยังคือได้ ฝันว่าได้อาบน้ำผู้เดียวกับป้าเหมือนเนาะก็เลยว่าแปด
ครับ
นี่ไฮหน้าไฮหนึ่งอยู่ในหันอยู่เทิงเถียงหน้าน่ะ
ครับ
ไฮหน้ามันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
ครับ
อ้าวรถขึ้น ยวนคือขึ้นมาได้สันดิ
ครับ
เดี๋ยวลงไปเห็นพี่อ้ายอยู่ข้างล่างนะ พี่อ้ายอยู่ข้างล่าง จะว่าหาสีมาล่างบ่เหรอ
หา
ขบวนเนี่ยเนาะ
แสดงพอผู้ชายก็เป็นหาเนาะ
แม่น
หาสิบ้านล่างเพื่อขั้นหาข้างล่าง
เพิ่นสิให้ปัญหาคือเที่ยวก่อนที่เลี้ยวมันบ่หือ32หั่น
เดี๋ยวที่ผ่านมาเพิ่นแม่นี่ก็ฝันได้321เนาะถ้ามันตัดออกมามันก็ตรงๆเลยเด้หั่น
เพิ่นก็ให้สวง 321ผู้ชาย
3 32 31
คนสามคนผู้หญิงสองผู้ชายผู้หนึ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้อยู่ผู้เดียวอยู่ทั้งเถียงหน้าแล้วมีไห้หน้าไห้หนึ่ง เพิ่นไถไว้
ครับ
เป็นหยังรถคือขึ้นได้ บัดนี้เลยมาอาบน้ำผู้เดียวเลยป้าอาบเลย นี่เรียกว่าแปดหยังเนาะท่าน บัดนี้เลี้ยวลงไปพี่อ้ายอยู่ข้างล่าง ผู้พี่เคยน่ะอยู่ข้างล่าง
ครับ ก็สิเป็น85 86นี่ตัว
จังว่า เชื่อว่าเพิ่นสิบ่ให้เอาคือเที่ยวก่อนบ่แต่ว่ามันฝันแบบนี้สองเที่ยนี่แล้ว
สองเทื่อนี่แหละที่แม่นี่
อันเฝ้าอาบน้ำคนสิเห็นว่าซั่นป้าออกเบิดอาบผู้เดียวเลย หรือว่า มันสิเป็นแปดเนาะพศ
ครับ
ป้านี่เป็นแปด
อ๋อเป็นปอเป็นแปด
ยังสิแปดหยัง
แม่นี่ตามลัทธิของแม่นี่นี่เป็นแปดแล้วคือเลขตัวเดียวนี่ฟันมาแปดแล้วเนาะแม่นี่เนาะ
แม่น
เลขตัวเดียวแม่นี่ฟันแปด
ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ เลขตัวเดียวแปด
คันแม่นี่หูจักแม่นี่ก็ซื้อเอาผู้เดียวหั่นน่ะก็บ่ฮู้ว่ามันสิออก
แต่ว่าฝันมันทางเทียมมันก็แม่นเนาะ
มันก็ถึงว่าสูงวันอยู่แต่ว่ามันบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นตัวใดตัวที่สองก็ได้
ครับ
คันคนนี่ว่าคันฟันคิวคือบ่ซื้อเอานี่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดคือกัน
ครับแต่ว่าเฮาก็ตีกันไปแปลกันไปเนาะ หาลังเทียมันก็เข้า
แม่น เป็นหยังคือเป็นไห้หน้าไห้หนึ่งอยู่เทิงเถียงหน้าน้ำนะตอนอาบน้ำอยู่นะ
ครับ
ปัดเลี้ยวลงไปบ่เห็นพี่เคยอยู่ตารางอะนะ
เอาสรุปแล้วตัวเลขที่เฮาได้มามื้อนี้ก็มี
มันสิเป็นหยัง
เลขความฝันกับเลขธูปเนาะแม่นี่เนาะ
แม่น
เอาจับให้พี่น้องเพิ่นได้ไหมนี่โทษเด้อครับ
เห็นว่าจ้ะ
ครับครับเดี๋ยวสิปรับกล่องซะเอาโทษหลายๆครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับตัวเลขอยู่ในนี่ก็มีเลขธูปเนาะแม่นี่เนาะ
เลขธูป
เลขธูปจุด วันพระที่ผ่านมาได้379ตัดออกมาก็มี37 39 79เลขตัวเดียวเกี่ยวกับความฝันแม่นี่มั่นใจคือ8ครับ8ถ้าสิคิดตามความฝันก็น่าจะมาบนเนาะสันแม่นี่ว่าแต่ว่าก็ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ขันสีมาเฮาสีมาแปลออกมาเฮาตีออกมามันคือได้816นี่แหละครับเพิ่นบอกว่า ขัน8กับขัน16เอาขึ้นบนว่าสั่น ที่แม่นี่ฝันเกี่ยวเนาะครับ ปู่บอกว่าขัน8ขัน16เอาขึ้นบนว่าสั่นส่วนขัน5ให้เอาลงล่างว่าสั่น ก็เลยพศก็เลยจับหากับหนึ่งมาใส่ครับ เพราะมันมีอันเดียวเนาะ ผาไตเพิ่นก็ให้ขึ้นบนว่าสั่นผาไต ผาหนึ่งไตอ้าวมันก็อยู่นี่ละ816เนาะ
พี่น้อง FC เบิ่งเอาโลดติเพิ่นสิตีเอาดอก
ครับให้พี่น้องเพิ่นเตียวน้ำเนาะครับ
มันเคยตีเป็นแม่นี่ตีเลขบ่ค่อยเป็นปานใดดอก
ครับ เอาถ่ายคลิปแล้วแม่นี่มีหยังสิฝากถึงพี่น้องก็ฝากเด้อครับ
การ พี่น้อง FC ผิดถือก็อย่าว่าแม่นี่เด้อแม่นี่ก็บ่ฮู้หรอกว่ามันสิเป็นตัวใด ก็ขอให้โชคให้มัน รางวัลที่ งวดที่16นี่เนาะ
ครับ
วันที่16นี่ก็ขอให้โชคมันๆไปนำกันเด้อแม่นี่ก็มีเท่านี้ละ
ครับขอบคุณหลายๆครับแม่นี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ